สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยๆ สภาพดีๆ ปีลึกๆหน่อยนะครับ กับ TOYOTA MIGHTY-X VAN นะครับ คันนี้นั่งได้ 10 คนครับ ลองชมเช็คดูได้ครับ ตีเป็นว่า 10 ที่นั่งครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ ปี 1992 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ 59,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่พระราม 2 นะครับ ใครชอบปีลึกสภาพสวยๆ คันนี้น่าสนใจนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ระบบไฟระบบแอร์ใช้ได้ครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ใครอยู่ใกล้ไปลองขับดูได้เลยครับนี่ครับ นั่งได้แบบนี้นะครับ สายปิกนิกท่องเที่ยวค้าขาย ครอบครัวจัดได้เลยครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ก็เป็นแนวคลาสสิกหน่อยนะครับ เป็นแวนโอ้น่าสนใจมากๆนะครับ เข้าทางด้านหน้านะครับ มีประตูแค่ด้านซ้ายและขวานะครับ แล้วก็เปิดด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ราคานี้ 59,000 บาทนะครับ มีเบาะด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผมตีให้เป็น 10 ที่นั่งแล้วกันครับกำลังสวยๆเลยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์ น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกได้นะครับสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับ รถปีลึกนะครับ แต่เช็คงานมาเรียบร้อยแล้วรถใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเกียร์เครื่องยนต์ก็ใช้งานได้ครับ ใครอยากรู้ว่าเป็นแบบไหนสนใจไปลองขับดูนะครับ 59,000 บาทนะครับ สำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับ เน้นครับโทรเจรจาสอบถามไปเลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์น่าสนใจนะครับเผื่อจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกนะครับ รถใช้งานได้นะครับ 59,000 บาทนะครับ นี่ครับห้องเครื่อง แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ รีบโทรรีบเจรจาสอบถามนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด จะมีเบอร์โทรนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับนำมาฝากนะครับ ถือว่าเผื่อมีคนสนใจก็นำไปใช้งานกันดูนะครับ เป็นกลุ่มคลาสสิกนะครับสำหรับ Toyota การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไรนะครับ และตัวนี้เป็น MIGHTY-X อยู่แล้วครับ ก็ยังมีการใช้งานอยู่ปกตินะครับ ตอนนี้ก็เขาขับได้อยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ขึ้นอยู่กับว่ารถอาจจะปีลึกนะครับ ใครที่สนใจ โทรเจรจาได้เลยครับสำหรับคนที่เข้าใจน่าจะถูกใจครับ